ท่านสาธุชนผู้มีความสนใจ ในการทำบุญ แบบล้ออายุ ทั้งหลาย ในการบรรยาย รอบที่สองแห่งวันนี้ อาตมาจะได้กล่าวโดยหัวข้อว่า ธรรมสัจจะ ของศีลธรรม ในฐานะเป็นสิ่งที่จะต้องรู้ ในการที่ จะจัด กันเสียใหม่ เพื่อการกลับมาแห่งศีลธรรม เราได้พูดกันมาหลายครั้งหลายหนแล้วจนกระทั่งเห็น ความจำเป็น ของการกลับมาแห่งศีลธรรม โลกนี้จึงจะรอดได้ ไม่ใช่จะรอดได้ด้วยการโง่การหลง ในระบบอุดมคติที่ทำให้ต้องนองเลือด โดยเฉพาะไอ้สังคมนิยมแบบบ้าเลือด มันต้องเป็นสังคมนิยมแบบที่ประกอบอยู่ด้วยศีลธรรมตามหลักแห่งศาสนา เพื่อจะมี ศีลธรรมนี่ เราก็มี เรื่องที่ต้องคิดต้องศึกษาต้องค้นคว้า ให้รู้จักธรรมสัจจะของศีลธรรมให้มากที่สุดคือให้สมบูรณ์ พอที่จะดึงเอาศีลธรรมกลับมาในโลกได้ เดี๋ยวนี้ เราอยู่ในฐานะที่ จะถูกล้อ มากกว่าที่เราจะเป็นผู้ล้อ คือจะ ถูกผีหัวเราะ ใครมีตาดีก็จะเห็นผี คนตามันโง่มันก็ไม่เห็นผี ที่มีอยู่ในที่ทั่วๆไปซึ่งจะคอยหัวเราะเยาะคน ที่ไม่มีสมรรถภาพอะไรที่สมกับความเป็นคน เดี๋ยวนี้คนมัน หลง สร้างเหตุแห่งความทุกข์ทับถมขึ้นมาในโลก ยิ่งขึ้นทุกที เพราะมันไม่เข้าถึงธรรมสัจจะ แห่งสิ่งนั้นๆที่จะประกอบกันขึ้นเป็นความสำเร็จของการมีศีลธรรมเป็นต้น มันมีแต่สัจจาภินิเวศ คือความโง่อันเข้มข้นของมัน แล้วมันก็ถือว่าเป็นสัจจะในระดับธรรมสัจจะ ในตอนนี้อาจอยากจะชี้ให้เห็นเพิ่มเติมออกมาอีกสักนิดหนึ่งว่า ไอ้สัจจะปลอม ที่เรียกว่าสัจจาภินิเวศนั่น มันก็คือสิ่งที่ เกิดขึ้น มาจากการค้นคว้าหาธรรมสัจจะอันแท้จริง ฟังดูทีว่าไอ้สัจจาภินิเวศนั่นมันโผล่ออกมาหรือเกิดขึ้น ในขณะที่เรากำลังค้นหาธรรมสัจจะอันแท้จริง เจตนาดั้งเดิมก็อยากจะรู้อยากจะถึงธรรมสัจจะอันแท้จริงก็มีการค้นหา นี่การค้นหานี่มันไม่ไปถึงตัวธรรมสัจจะ มันไปตันอยู่ที่แห่งใดแห่งหนึ่ง ซึ่งเขาใช้ความรู้ความคิดความเห็นเหตุผลอะไรของเขาต่างๆนานาจนหมดความสามารถแล้วเขาก็ยุตินี้ว่ายุติสิ่งนี้ว่าเป็นสัจจะคือเป็นของจริง หรือเป็นธรรมสัจจะ ดังนั้นอาจจะนิยามได้ว่า ธรรมสัจจะ คือของจริง ส่วนสัจจาภินิเวศนั่น คือทางที่เข้าไปหาธรรมสัจจะแต่ไปตันอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่งแล้วหยุดอยู่ที่นั่นอย่างเข้มข้น ซึ่งทุกคนก็มี ทุกคนจะมีสัจจาภินิเวศ อันเกิดขึ้นมาจากการอยากรู้อยากดีอยากอะไรต่างๆจะไปตันอยู่ที่ตรงไหนตรงนั้นมันก็เป็น สัจจาภินิเวศของบุคคลนั้น จนถึงกับตะโกนออกมาว่าอิทังสัจจังโมฆะมันยังนี่เท่านั้นจริงอื่นแล้วเขาว่าอย่างนั้น ในทุกๆอย่างก็ให้ระวัง สิ่งนี้ แม้ที่สุดแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆในครอบครัวที่จะมีหลักปฏิบัติกันอย่างไรถูกต้อง ก็มีธรรมสัจจาภินิเวศเนี่ยเข้ามา เป็นนายผู้บัญชาการ จะทำมาหากินทำไร่ทำนาหาค้าขายอะไรก็ตาม คนมันทำไปด้วยสัจจาภินิเวศเป็นส่วนใหญ่ ไม่เข้าถึงธรรมสัจจะแห่งสิ่งนั้นๆเพราะจึงไม่ค่อยประสบความสำเร็จ นี่บางคนก็ดันทุลังไปถึงกับหาวิธีโกง เพราะก็มีความคิด แหวกแนวออกไป ในการที่หาหนทางที่จะคดโกง ก็เกิดเป็นคอร์รัปชันเป็นอะไรทำนองนั้นไกลจากธรรมสัจจะยิ่งขึ้นไปทุกที นี่สรุปความว่าไอ้คนเรานี่มันเป็นอยู่ด้วยลักษณะอย่างนี้ จึงได้เรียกว่า บุถุชน คือคนธรรมดา ที่มี กิเลสบังตา นะ ทีนี้ปัญหามันก็มีต่อไปว่าทำอย่างไร จึงจะผ่านทะลุไอ้เครื่องบังนี้ออกไปได้ มันก็ต้องมีระบบ การค้นหาการปฏิบัติที่ถูกต้อง ให้มันอยู่ที่ไหน ในชั้นแรกนี่ก็ยากเหมือนกันที่จะพูดสำหรับคนที่ ไม่เคยรู้ ข้อเท็จจริงหลายๆประการที่สัมพันธ์กันอยู่ เกี่ยวกับเรื่องนี้ ในการบรรยายครั้งที่แล้วมา ก็ได้พูดถึงคำว่าธรรมสัจจะ มาแล้ว ไม่น้อย ว่า คืออะไร ซึ่งจะต้องขอย้ำไว้ทีหนึ่งว่า ธรรมสัจจะนั้นไม่ใช่สัจธรรม แต่อาจจะพูดได้ว่าสัจธรรมทั้งหลายก็มีธรรมสัจจะ เป็นของประจำ อยู่เป็นเรื่องเรื่องไปอย่างๆไป ถ้ารวมสัจธรรมทั้งหลายก็เป็นเรื่องเดียวกันหมดไอ้ธรรมสัจจะก็รวมได้เป็นข้อเดียวหรือเป็นเรื่องเดียวได้เหมือนกัน ตัวแท้ตัวจริงของธรรมชาติมีอยู่ในฐานะเป็นกฎอันตายตัว นี่เราเรียกว่าธรรมสัจจะในที่นี้ ที่มีอะไรบ้างที่ไม่ใช่ธรรมชาติ การศึกษาอย่างปัจจุบันที่สอนกันอยู่ในโรงเรียนเขาสอนกันไปในลักษณะที่จะทำให้เด็กๆเข้าใจว่า ธรรมชาติคือที่เป็นไปเอง นั่นก็จะหมายถึงทางวัตถุอย่างเดียวเท่านั้นไม่มีเรื่องจิตใจ ถ้าเป็นเรื่องที่มาเป็นคน เป็นบ้านเป็นเมืองเป็นอะไรต่างๆแล้วก็ไม่เรียกว่าธรรมชาติ ข้อนี้มัน เป็นความเข้าใจผิดหรือถือหลัก ที่ผิดกันอยู่สำหรับการพูดจา เพราะฉะนั้นต้องจับความเท็จจริงข้อนี้ได้ซะก่อนว่าการพูดจานี่เป็นต้นเหตุ ให้เราเข้าใจกันไม่ได้ เพราะว่าเราถือความหมายแห่งคำพูดนั่น ต่างกัน เมื่อมีการถือความหมายแห่งคำพูดต่างกันแล้วมาพูดกันมันก็รู้เรื่องกันไม่ได้ ก็ยิ่งเป็นเหตุให้ห่างไกลออกไป จากธรรมสัจจะแห่งเรื่องนั้น แล้วก็ยังจะเป็นเหตุให้ทะเลาะวิวาทกันด้วย ก็เป็นเวรเป็นภัยเป็นศัตรูกันไป ก็ไม่มีทางที่จะทำความเข้าใจกันได้ ในโลกนี้จึงไม่เกิด เอกภาพหรือเอกภพอะไรต่างๆที่ แล้วแต่จะเรียกว่าเราจะเป็นหน่วยเดียวกันได้อย่างสนิทสนม เพราะมีความคิดเห็นตรงกันมีการกระทำต่างกัน มีการกระทำเหมือนกันอะไรก็กลมกลืนกันไปได้ <coughs> ถ้ามีธรรมสัจจะตรงกันมันก็ง่ายง่ายนิดเดียวที่ว่าจะ รวมกัน เข้าเป็นหน่วยเดียวกันได้ ถ้าเป็นหน่วยเดียวกันเสร็จแล้วมันจะวิวาทอย่างไรกันมันก็ไม่มองเห็น นั่นเราจึงต้องการ สิ่งที่จะทำให้เกิด ความเข้าใจอันดีต่อกัน ปัญหาควรจะกว้างออกไปถึงกับว่าเราในโลกนี้ ยังมีหลัก แห่งศีลธรรมที่ต่างกัน ในชั้นแรกที่สุด เอาคำว่าศีลธรรมในความหมายธรรมดาธรรมดาสามัญ นี่เราก็ยังมีหลักทางศีลธรรมต่างกัน ถึงกับกล่าวได้ว่า ตามหลักฝ่ายตะวันตกเป็นอย่างนั้นฝ่ายตะวันออกเป็นอย่างนี้ หรือฝ่ายหรือว่ายุคสมัยนั้นเป็นอย่างนั้นมีหลักอย่างนั้นยุคสมัยนี้มีหลักอย่างนี้ ที่นี้เอาที่มันเป็นปัจจุบันหยกหยกนี่ ก็ยังเห็นได้ว่ามันมีหลักต่างกัน คนที่จมอยู่ใต้อำนาจของกิเลสมากเกินไป ก็สมัครที่จะมีหลักศีลธรรมเป็นอย่างอื่น คือคล้อยตามอำนาจของกิเลส คนที่มีกิเลสน้อยหรือธรรมดาสามัญ ก็มีหลักศีลธรรมเป็นอย่างอื่น เดี๋ยวนี้เราพอจะมองเห็นได้ว่าพวกที่หลงกามารมณ์เป็นพระเจ้า ก็พากันแก้ไขหลักศีลธรรมแล้วโดยตรงบ้างโดยปริยายบ้าง เพื่ออย่าให้ความ เพื่ออย่าให้สิ่งที่บัญญัติว่าผิดศีลธรรมนั้น คงเป็นของผิดศีลธรรมอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เรื่องกามารมณ์นั่นเอง เมื่อคนมันเป็นทาสของกามารมณ์มาก มันก็กล้าพอที่จะแก้ไขกฎเกณฑ์ของศีลธรรม ให้ผู้ที่ลุ่มหลงในกามารมณ์นั้นไม่เป็นคนผิดศีลธรรมไป จนสู้คนป่าในสมัยตาบูก็ไม่ได้ เขารังเกียจเกลียดชังในกามารมณ์เฟ้อ เป็นตาบูเป็นสิ่งสกปรกเลวทรามโสมมเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งความวิบัติฉิบหาย ส่วนมนุษย์สมัยนี้ พวกหนึ่งกำลังจะ ยกเอากามารมณ์เฟ้ออันนี้มาเป็นพระเจ้า ทั้งเขาจึงมี หลักศีลธรรมแปลกออกไป จึงไกลจากไอ้ธรรมสัจจะของศีลธรรมชนิดที่จะช่วยโลกได้